ต่อมสำนึกอักเสบหรือไง ทำให้ใจไม่ดี ต่อมสำนึกอักเสบแบบนี้ ไม่มีใครเอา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 
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการต่อมสำนึกอักเสบหรือไง รายการคลิปละครสั้นอารมณ์ดีที่จะมาร่วมกันสร้างสรรค์จิตสำนึกความเป็นพลเมืองให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่และผู้ชมทั่วไปด้วยสาระและความสนุกสนานครับ
มาร่วมด้วยช่วยกันกระตุ้นต่อมสำนึกดี สร้างสรรค์สังคมดีๆ ให้น่าอยู่ในวิถีประชาธิปไตยนั่นเองค่ะ
และสำหรับวันนี้นะครับเราจะพาทุกคนเนี่ยไปสำรวจพฤติกรรมยอดแย่ที่ทำให้สังคมของเราเนี่ยป่วยครับ
ใช่ค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนไปดูพฤติกรรมยอดแย่ของวัยเรียนวัยวาวุ่นที่ชวนกันไปเล่นยาหรือเสพยาค่ะ
แค่ได้ยินเนี่ยก็บอกเลยว่าป่วยแล้วนะครับเพราะว่าเรื่องของยาเสพติดเนี่ยแก้เท่าไหร่ปราบเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักทีนะครับแถมยังจะมีมากขึ้นด้วยครับ
ใช่ค่ะ อย่างคลิปละครสั้นในวันนี้เนี่ยจะเห็นเลยว่าทำไมวัยรุ่นถึงเสพยากันเพิ่มมากขึ้นค่ะ ก็เพราะว่ามีรุ่นพี่เนี่ยรับน้องด้วยการให้เล่นยาค่ะ
ถ้างั้นครับเราไปชมคลิปละครสั้นกันเลยดีกว่าครับว่าถ้ารุ่นน้องอยากได้รับการยอมรับเขาจะทำยังไงครับ
ร่วมสร้างจิตสำนึกพลเมืองไปด้วยกัน กับตอนที่มีชื่อว่าวัยรุ่นเจนใหม่ห่างไกลยาเสพติดไปชมเลยค่ะ
โอ้ยโซจานเอ้ย เฮ้ยโอ้ย โอ้โหเฮ้ย โอ้โหโอ้ยโอ้โห สุดยอด
ไปไป
เฮ้ยเชื่อแล้วยังของพี่ดีๆทั้งนั้นแหละ ขาขาด
ขาอะไรพี่
โธ่ขาไพ่ดัมมี่มั้ง
เงาวาบเลย
ไม่เอาพี่ผมไม่ดูด
เฮ้ยอะไรวะที่เรียกว่าขาแล้วฟอยอ่ะ ไม่รู้จักเลยไงเป็นวัยรุ่นหลังเขาอ่ะเอาไปดูดวัยรุ่นเท่ๆเขาดูดกันทั้งนั้นแหละ
ไม่เอาพี่ผมไม่ดูด
เฮ้ย ดูดปุ๊บมีแรงปั๊บเนี่ยออกกำลังกายเสร็จอะเชื่อไหมจะไปอ่านหนังสือต่อตาสว่างรับรองอ่านถึงเช้า
อ่านเสร็จนะไปดำน้ำดูปะการังปั่นจักรยานเตะแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์วิบากต่อได้ด้วยอ่ะลองดิ
ผมขอตัวก่อนนะพี่
เปิดใจใจอ่ะ
ของที่พวกฉันแนะนำเนี่ยมันคือของดีโอ้โหแกยังไม่ทันลองเนี่ยโอ้โหถอนใจซะแล้ว
ถอนใจอ่ะ
เอางี้คืนนี้พวกฉันจะมีปาร์ตี้แฟนซีแกพาเพื่อนมาได้แต่มีข้อแม้ต้องแต่งชุดแฟนซีมาและถ้าแกไม่มานะเว้ยฉันจะให้คนทั้งคณะแอนตี้แก ใจปะ
แอนตี้ว่า
แอนตี้ว่าอะไรอ่ะ
คล้ายๆแอนนาชวนชื่น
ไปยังอ่ะ นานแล้วเมื่อยหน้า
แล้วตัวกัน ไม่มี มาหน่อย
คืนนี้คืนนี้ โคตรหล่อ สภาพ เดี๋ยวเจอเลยฤาษีดึงดาว
โอ้
โอ้โหหวานเจี๊ยบ
ยังเหลือไหม
ยังเหลืออีกครับ
จัดเลย
โอ้โหต่อไปฤาษีซักผ้า โอ้โห
ฤาษีอะไรวะไอ้จ๊อบ
ฤาษีดึงดาว
อันนี้เขาเรียกว่าฤาษีดัดตน
โอ้ยแกทำอะไรแกก็เกรงใจชุดพระเจ้าตาฉันบ้างดี
ขอเชิญพระเจ้าตาไปจำศีลตรงนู้นก่อนเลย
โอ้ยโอ้โห
ไอ้พระเจ้าตาเอาเอาเอายาไปดูดก่อน เอายาไปดูดก่อนถ้าไม่ตายเลยหลอดหนึ่งพวกนายอ่ะสุดยอดไปเลยอ่ะเราโคตรชอบเลยว่ะ
โอ้ย ฟาดนะฟาดนะ
เป็นไงเฮ้ยตาเฮ้ยเก็บเก็บที่ได้ของ
เฮ้ย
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 น้องน้องหนูหนู
ไอ้ตำรวจเฮ้ยเฮ้ย
นี่ผมเองบาสไง
โอ้ยบาสนี่แกทำพวกฉันนี่ตกใจหมดเลยนะมาไม่บอกกันนะ
รุ่นพี่แกก็หาทำนะใส่ชุดแฟนซีตำรวจโคตรเหมือนน่ะ
อ๋อใช่ครับพี่นี่รุ่นพี่ผมเองครับ
ยอดเลยเอางี้เอาเอาไปเลยสิบล้านเต็มที่สร้างสรรค์มากบอกเลยเอาไปเลยนี่ สิบคะแนนเต็ม
น้องๆครับเสพยานี่มันไม่ดีนะครับมันผิดกฎหมายรู้ไหม
เอางี้รถใหญ่ไปเลยจ้า
เยอะขนาดนี้เป็นผู้ค้าได้เลยนะครับเนี่ย
เดี๋ยวแค่หาคนเล่นยาให้เลย สุดยอดอยู่แล้วเอาเลยครับเอาเลย
มีกุญแจมือซะด้วย เหมือนเกินไปหรือเปล่าครับ
ผมนี่แหละครับตำรวจจริงๆ
หุยอย่างเข้มเลยว่ะรอตทอย
ย่อมาจาก
รักแต่เธอ
รุ่นพี่ครับรอตทร้อยตำรวจโทครับ
ร้อยตำรวจโทคล้ายๆร้อยมาลัยอย่างนี้ป่ะ
เราว่าของจริงว่ะ
เหรอ
เอามาดูหน่อยดิ
อันนี้เหรอ
เราว่าใช่ป่ะ
เหรอ แล้วก็ทอ
ขึ้น เดี๋ยวขอเชิญน้องๆทั้งหมดเนี่ยนะครับไปโรงพักด้วยอยู่ในวัยเรียน ก็ต้องตั้งใจเรียนรู้จักรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองไม่ใช่มามั่วสุมเสพยาแบบนี้
วัยรุ่นสมัยเนี้ยเขาไม่ทำอะไรกันแบบนี้แล้วนะครับรุ่นพี่เขาหาอะไรที่สร้างสรรค์ทำไม่มาทำอะไรที่ไร้สาระกันแบบนี้แล้วครับพี่มันไม่เท่ เข้าใจไหมครับรุ่นพี่
ไปไปโรงพัก
เอางี้ระดับซันตาคลอสอยู่แล้วไปก็ได้แต่ว่าต้องขี่กวางกันเนี้ย
โอ้โห
เดี๋ยวเรียกกวางเรนเดียร์แป๊บ
มีกวางเรนเดียร์ด้วย
นี่ต้องไปอ่ะเรนเดียร์ ไอ้พี่เคย อะไรเล่นเดียวมาละเล่นเดียวมาละ
เฮ้ย
เล่นเดียวไปกันต่อที่โรงพัก
มา พี่น้องรุ่นพี่ น้อง
ทำตัวน่ารังเกียจในสังคมนั้นง่ายแต่ทำแล้วละอายแก่ใจแค่ไหน ตัวเราเท่านั้นที่รู้
เป็นไงคะวัยรุ่นเจนใหม่อย่างบาสห่างไกลยาเสพติดด้วยการปฏิเสธอย่างสร้างสรรค์จริงๆค่ะ
ใช่เลยครับและไอเดียบาสเนี่ยบอกเลยว่าพี่ชอบมากเลยนะเล่นซะรุ่นพี่เขาเหวอไปเลยอ่ะ
จุดจบสายเคมีนะคะ
และคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงเราไปฟังกันเลยดีกว่าครับ
ไปฟังเลยค่ะ
คนที่ติดยาเสพติดอ่ะ เพราะว่าเขาคิดว่าดูดีดูเท่อะครับเขาเลยแบบว่าตามกันไปตามเพื่อนตามสังคมด้วยแหละ
ยาเสพติดเนี่ยมันขายทั่วไปเลยใครอยากลองใครอยากอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นที่เขาคอยแนะคอยอบรมพวกเราก็ควรจะเชื่อสักนิดหนึ่งก็ยังดีค่ะ
ในปัจจุบันเนี่ยโลกออนไลน์มีให้เห็นทุกเคสเลยค่ะว่าถ้าเราติดยาเสพติดเนี่ย ชีวิตเราจะต้องอยู่จุดจุดไหนทำให้เด็กทุกๆคนเด็กยุคใหม่เนี่ยไม่สนใจแล้วก็พยายามเลี่ยงให้ได้มากที่สุดเลยค่ะ
ยาเสพติดหลายๆคนคือพอยุ่งเข้าไปเกี่ยวปุ๊บมันส่งผลต่ออนาคตการเรียนแล้วก็สุขภาพจิตไม่อยากให้ทุกคนเข้าไปยุ่งนะคะ
ความคิดเห็นเนี่ยไปในแนวทางเดียวกันเลยนะครับไม่เคยเห็นใครยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วชีวิตจบสวยเลย
ใช่แล้วค่ะขึ้นอยู่กับว่าผลกรรมหรือกฎหมายอะไรจะวิ่งเร็วกว่ากัน
พี่ปังปอนพี่จิจี้คะแล้วถ้าเพื่อนหนูบอกว่าเสพแค่นิดเดียวเพื่อผ่อนคลายเวลาจะสอบหรือเวลาเครียดเนี่ยแบบนี้ฟังขึ้นไหมคะ
ไม่เลยครับมีอะไรแก้เครียดอีกตั้งเยอะทำไมเราถึงต้องเลือกพึ่งยาเสพติดครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าเราใช้นานๆหรือใช้บ่อยๆเนี่ยอาจทำให้ร่างกายหรือสมองของเราพังได้นะครับ
ใช่ค่ะจากที่คิดว่าใช้แก้แค่นิดหน่อยแต่ถ้าติดขึ้นมาคุมไม่อยู่ก็เป็นปัญหาต่อสังคมแล้วที่สำคัญเนี่ยมันผิดกฎหมายนะคะรีบไปเตือนเพื่อนเลย
ได้เลยค่ะ
เราควรก้าวไปข้างหน้าด้วยการทำสิ่งดีๆสร้างสรรค์และเตรียมตัวเพื่ออนาคตด้วยความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคมนะคะวัยรุ่นอย่างเรา
ร่วมสนุกในรายการต่อมสำนึกอักเสบหรือไงเพียงตอบคำถามว่า
การที่กล้าและเพื่อนๆพากันเสพยารวมทั้งยังชวนบาสให้เสพยาด้วยเป็นการกระทำที่ขัดต่อรากฐานประชาธิปไตยในข้อใด
ข้อ หนึ่ง
ความมีเหตุผล
ข้อ สอง
ความรับผิดชอบ
ข้อ สาม
ความซื่อสัตย์
คำตอบที่โดนใจสิบท่านแรกจะได้รับตุ๊กตาน้องซนกระเป๋าที่ระลึกจากสถาบันพระปกเกล้า
ภายในวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
สำหรับวันนี้นะครับขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการต่อมสำนึกอักเสบหรือไง
แล้วพบกันใหม่เสาร์หน้า สิบเอ็ดโมงเช้านะคะ
สวัสดีครับ
ขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะในโครงการประกวดสื่อเพื่อสร้างสำนึกพลเมืองประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลชนะเลิศผลงานเรื่องตั๋วปีโดยโรงเรียนทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช รางวัลรองชนะเลิศผลงานเรื่องวาดฝันโดยศูนย์การเรียนโอเพ่นสคูลกรุงเทพมหานคร สำหรับรางวัลชมเชยได้แก่ผลงานเรื่อง Once Upon a Time in the School เรื่องแป๊บหนึ่ง เรื่องกูผู้รู้ทุกสิ่ง
ต่อมสำนึกอักเสบหรือไง ทำนิสัยไม่ดี ต่อมสำนึกอักเสบแบบนี้ ไม่มีใครเอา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 